น้องโทรศัพท์ไผ่อยู่ในห้องน้ำเด้อ ชาร์จแบตอยู่ห้องไหน โทรศัพท์
นักไปน้อยไปบอกได้นะเติมได้เด้อ
ใครลืมโทรศัพท์ไว้ห้องน้ำ
น้ำยามนี่เท่าไหร่อ่ะ อุ้ยอย่างนี้ฟ้าสีมันนี่ น่าตัวนี้ อุ้ยเจ๋นะ
โอ้นี่ลงมือเองนะเนาะข้าวหลามนี่เนาะ
ไทยค่ะงามๆเลยข้าวหลามมัน
ฮะ
ปอข้าวหลาม
อันนี้ปอกเองกินเองนักเลงพอ <laughs> มีดอันดีๆอยู่นะ มีมีดอันดีๆเพื่อ
มาตีเด้ แล้ว
อันนี้คือ สุภาพบุรุษสุดๆละคือเอามีดมาหื้มเจ๊ปอง <laughs> สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะตอนนี้เราได้ลงมาจากกล่องดินที่เราได้ไปดูนกกันแล้วนะซึ่งน้องๆที่ได้มาเข้าค่ายอบรมกับเราก็ได้ลงมา กินข้าวต้มนะวันนี้มีข้าวต้ม ผัดผักบุ้งกับคุณเชียงทอดฝีมือของหมูแม่ๆนะที่อันได้มาช่วยกันเนี่ยไว้ให้น้องๆได้รับประทานกันครับเดี๋ยวเราลองมาดูบรรยากาศครับตอนนี้ หลายคนแล้วนะ แต่คืนนี้เขาเผาข้าวหลาม บะซุกไปหลายกระบอกนะฮะมาซ้ำตอนเจ้าเอานะฮะ
ต้องบอกกันว่าอันนี้ได้จ้างมือปอข้าวหลาม
ฮะ <laughs> มืออาชีพแค่ไหนดูท่ากันหู้นะ <laughs> มันล้ำห้วยกันท่านี่นะ
ตอนเดี๋ยวเขากับหูละ
นี่ครับข้าวหลามเขาก็
ใจเต่านั่นเต่า
นี่ฮะ
แงปูอ่ะ
แล้วก็ฝีมือการทำกับข้าวของหมูแม่ๆวันนี้ก็มีอุปสรรคเยอะอยู่นะครับในเรื่องของการคำนวณเต๋านะครับการใจเต๋าเหมาะ นี่ครับ ต้อง ขอบคุณฝีมือการแก้ปัญหาของแม่ค้ำอาลีแล้วก็ ป้าเล็กนะฮะ คลุกคลักคลึกคลักเลย <laughs> ไฟกับมีมืดกับมืดนะฮะ เอาแต่ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ยอดเยี่ยมครับวันนี้ก็ถือว่า เด็กๆได้กินข้าวต้มอร่อยกันหมดนะครับ แล้วมาครับหัวหน้าครับ นี่การันตีด้วยหัวหน้าของเขานะครับ นี่
ผักบุ้งมันกรอบ
มันอยู่ที่ผักบุ้งนะครับ <laughs> นี่ครับ
ถ้าอยากกินกรอบๆแบบนี้ต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
ครับนี่พรีเซนเตอร์เขา
น้องเล็งทรายโอลี่
ก็อร่อยตัว
ครับ
ผมกับข้าวของโมแม่แม่อร่อยตัว
รวมเลยนะครับโอ้นี่ครับแม่แม่ชื่นใจเลยนะครับเนี่ยหายอิดเลยนะครับเป็นเล็กแหละ <laughs> นี่เป็นไงครับคุณต้อย
เยี่ยมเยี่ยมสุดยอดเลย
เยี่ยมนะครับ นี
ใค่รอยากจะ ได้บรรยากาศ อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศนี่เชิญมาเลยหนองเล็งทราย
ครับ
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทราย เริ่มต้นณวันนี้เป็นต้นไป
นี่ลานกางเต็นท์ดอนแม่ไม้นะฮะ สโลแกนของเขาคืองามเงียบเรียบง่ายนะฮะถ้ามาแล้วท่านจะติดใจแน่นอนนะครับ โอเค
โรงเรียนอิ่มละเจ้าที่คุ้มต่อ
อันนี้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แล้วครับ โอ้เหลือเบอร์ สบายมาก
อิ่มกันแล้วกันเนี่ย
ก็ ถือว่า เป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันครับว่าตอนแรกเขากังวลกันขนาดครับว่าเขาจะทำตันหรือเปล่านะฮะแล้วก็กับเขาจะป้อหรือแบบป้อนะฮะคำนวณบ่ถูกเลยนะครับตอนนี้ก็เริ่ม ได้เห็นภาพละแล้วเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศของน้องๆ ที่ แยกย้ายกันมากินแต่ละมุมแต่ละมุมนะฮะ ได้กินหรือยัง ล้ำงอ นี่แหละครับผักบุ้งของเขาแต่ว่าเขา ได้ present ไปแล้วนะฮะว่าผักบุ้งของเขาเป็นผักบุ้งปลอดสารแล้วก็หมูแม่ ใช้เวลาในการปรุงดินจากดิน ที่แบบมีสารอาหารนะดินจากหนองขึ้นมาแล้วก็ปรุงมันจน มีสารอาหารพอที่จะปลูก ผักบุ้งขึ้นได้แล้วก็เป็นผักบุ้งปลอดสารที่เขาบ่ใจยาฆ่าแมลงเลยนะฮะ เขาใจ ระบบนิเวศของนกมาช่วยจิกกินอาหารกินแมลงแตนเอานะฮะ
เดี๋ยวนี้
สวัสดีครับ อาบน้ำแล้วเหรอครับ
อีเอามาเดี๋ยวนี้บุญตาหามา
<laughs> นายเป็นจะได้มาสัมภาษณ์น้อยแล้วรสชาติเป็นได้พ้อง
มันตอนได้โอนกันเถอะ
แต่ได้โอ๊ตน้ำเตี้ย กินข้าวต้มนี่ใจโอ๊ตโอเค ลองจิ้มมือครูแล้วกับ บอกรสชาติให้ผู้ฟังครับเนาะ
รีวิวสิมิว เหมาต่อรีวิวไปแล้วเปลี่ยนคนพ่อง รีวิวสิ
มารีวิวอาหารวันนี้เราจะมารีวิวเมนูผัดผักบุ้งนะฮะหนองเล็งทราย
เนี่ยคนนี้จิ้มไปแล้ว
ขายรีวิว
นี่เจ้า ไปไหนอ๋อ
กะได้อยู่
อันแน่อันแน่อันแน่ เอาหน้าชัดๆก่อน หูก็ว่าตั้งหลังครูกำปืนไว้นะ รีวิวนะล่ะ
ข้าวต้มมาได้อะข้าวต้มเหมือนข้าวต้มมาได้ ข้าวต้มเขาได้ปรุงไหมเนาะข้าวต้มไหม
เป็นข้าวต้มกุ้ยเป็นข้าวต้มกับผัดผักบุ้งกับกุนเชียงทอด
เขากินก็กับผักบุ้ง
ต้องกินผักบุ้งก่อนด้วยกากินกับข้าวอ่ะ
เขาก็ใส่อย่างเรา
เนี่ยลองจิ้มพอ เกมอ๋อไหนใครว่าเกม ใครว่าเกม เดี๋ยวตอบคำถามมาให้พิษนะ <laughs> พอกินได้ครับ พอกินได้อยู่นะโอเคแค่นี้ก็ผ่านนะ <laughs> ใครว่าล้ำยกมือขึ้น ไปละ มูนี่บ่จริงใจเลยบอกล้ำกันล้ำในใจบ่ยกมือกันเลยเนาะ
เอาความจริงเจ้า
นี่เด็กบ่โกหก
เมื่อได้บอกโกหก
เดี๋ยวครูจะปาผืนปลาไปจิ้ม แล้วเดี๋ยวคือผืนปลาบอกว่าล้ำมาล้ำนะถ้าบอกว่าล้ำนะมูนี่นี่เรียบร้อยหมดนะ
ห้ามบังคับละอ่อนนะ
บ่บังคับบ่บังคับบ่บังคับ นอก เฮ้ยผืนปลากินผักก็ครับนี่
มันก็ล้ำเลย
บ่จี้ผัก <laughs> โอ้กินกับใครแล้วครับ
กินกับไข่อย่าง
อ๋อแต่หนอ อันสงสัยต้องปกป้องแล้วก็ปึงได้ก็จะหา
พักก็เอาเลยค่ะ
พักกับเอาเหมือนกันแล้วครับ โอเคขอบคุณเจนนะครับกินให้อร่อยนะครับ นี่วันนี้ น้องๆก็ถือว่ามาสนุกสนานมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับก็ได้ความรู้ได้ ประสบการณ์พร้อมๆกันไปครับผมสวัสดีครับนอนหลับสบายครับตะคืน
สบาย
สบาย <laughs> สบาย
ตื่นเงียบเปียกหมด
โอเคครับนี่ครับสังเกตดูครับ หมอกเหมยนะฮะมันจะเป็นไอ้น้ำก็เดี๋ยวจะให้ เต้นได้กางไว้ให้มันโดนแดด มัดๆกันสักน้อยนะฮะ ตอนนี้กลุ่มแรกบอกว่ารสชาติอร่อยนะฮะ กลุ่ม2บอกว่าใจได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่ากลุ่ม3จะเป็นจะได้นะ อันนี้เป็น กลุ่มนี้ มารีวิวรสชาติอาหารข้าวต้มมื้อเช้าครู ใครรีวิวได้พ้องเหรอ คะแนนเต็ม10คือตัวใด <laughs> สำหรับเมนูนี่นะครับเมนูแรกของเขา ถ้านับข้าวหลามที่เขาเผาสุกตะคืนนะครับ
กินข้าวหลาม
ฮะข้าวหลามยังเหลืออยู่นะ ได้กินกันแล้ว เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
7ค่ะ
7
7เหมือนกัน
7เหมือนกัน
5ค่ะ
โอ้ยคะแนนหุ่นหวบเลย
มึงอะ
5.5ก็ได้
5.5ก็ได้ 5.5เอามา
8เจ้า
8นี่มาแล้วเว้ยกระเตื้องขึ้นมาหน่อย
คือแปดเจ้า
8นี่
แปดมาแปดกับพอเตอร์
ไอ้ย่านี่8จอดเลยเนาะ ตั้งหลังครับ
7
7 7หลังแฮมครับ 6
7เจ้า
7
8.25อ่ะ
8.25มา
7เจ้า
7นะโอ้ยเกินกึ่งนี่ก็ดีใจแล้วเนาะ <laughs> ตั้งหลังครับ
8เจ้า
8
7.5เจ้า
7.5โอเค ก็ถือว่า มื้อแรกเขาได้ประมาณเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ7นะครับมี8ผ่องมี5ผ่องก็7ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ เดี๋ยวมื้อต่อไปเป็นมื้อที่2เมนูจะเป็น ต้มข่าไก่กับไข่เจียว และเดี๋ยวเขาจะมาขอคอมเมนต์จากน้องๆแหมว่ารสชาติ
ไข่เจียวขอบะใส่ หอมแดง หอมแดงเออ บะใส่หอมแดงได้ก็เจ้า
มาใส่หอมแดง
เจ้า
โอเคเดี๋ยวจะบอกคือแม่ๆ ใคร บะกินใส่หอมแดงพ่องยกมือ ใครใส่หอมแดงพ่องยกมือ โอเคอันนี้จะแบ่งเป็น2กระทะ
อมเจ้า
ครับ
มีกะ
ฮะอะไรอย่างเหรอ
ใส่ชะอม
ใส่ชะอม <laughs> ชะอมยังหามตันเดียวปลูกมันตันนะครับ
จะหยอดที่เล็ก
เดี๋ยวโอกาสหน้าคุณจะหามาปลูกขอบคุณจันนักนะครับขอให้อร่อยอร่อย โอเคครับผมก็บรรยากาศวันนี้ตอนเจ้าเริ่มต้นด้วย ข้าวต้มมื้อแรก ก็ต้องขอขอบคุณหมู่แม่ๆนะครับที่มาช่วยย่างของกินให้ครับ น้องๆได้กินกันแล้วก็ขอบคุณน้องๆตัวที่มาให้เขาได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือแหมน้อยนะฮะใครสนใจอยากจะมาเจอบรรยากาศแบบนี้ใน เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองนาทรายเขามีบริการกางเต็นท์ให้แล้วนะฮะเขาตั้งชื่อร้านกางเต็นท์นี่ว่า ร้านกางเต็นท์ดอนแม่ไม้เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายครับสโลแกนงามเงียบเรียบง่ายสไตล์แคมปิ้งถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ